กับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MU OriginWAR patch สิบเอ็ดจุดห้าจุดศูนย์ เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน S ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เปิดวันที่ แปด เดือนกรกฎาคมนี้ช่วงเวลา หกโมงเย็นฉลองเปิดเซิร์ฟเวอร์พร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจกเพชรจำนวน สาม ล้านเม็ดนะครับผมเพียงทักไลน์ แอด มิววอนั่นเองนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับคลิปรีวิวประจำสัปดาห์นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะที่สอบถามเข้ามาว่าเพลง intro ชื่อเพลงว่าอะไรนะฮะครับผมจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ซึ่ง intro คลิปวิดีโอที่ผมใช้มาค่อนข้างนานเป็น หลักปีได้นะครับผมก็ไปหาเพลงมาลองฟังดูแล้วมันเฮ้ยชอบมากนะครับในหลายๆปีหรือว่าเกือบปีเป็นปีเลยแหละที่ผ่านมาผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวต้นเพลงเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับผมต้องขออภัยด้วยเนอะเดี๋ยวบอกผ่านคลิปนี้เลยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ MU OriginWar เลยละกันนะครับผมเซิร์ฟนี้เปิด S ใหม่ ยี่สิบเก้า นะครับว่ามีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ของจะแจกฟรีอะไรบ้างนั่นเองนะครับมาก็เจอแพทได้ยีโรไลน์นะครับผม สองพันห้าร้อย ต่อ หนึ่ง นาทีนะฮะเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟอยู่ในประเภทเซิร์ฟแนวสมดุลนะฮะทุกคนครับจัดแจกหนักบักน้อยเล่นยาวเข้ามารีวิวกับมิสาวลียาดีกว่าวันนี้อ้อรู้สึกหนาวๆยังไงไม่รู้อ่ะขอแบบอยู่ข้างๆแม่สาวลียากับกองไฟอันอบอุ่นแล้วกันจิบไวน์ไปด้วยทุกคนพร้อมรีวิวนะฮะของแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย MU OriginWar เนี่ยเรารีวิวมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็จะมีของแจกเนี่ยเน้นเป็นของแรกนะครับแล้วก็เป็นพวกพูดของแฟชั่นในแนวสมดุลที่แบบแจกมาเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นพวกปีกพวกอุปกรณ์แรกเริ่มต้นที่จัดแจกมาให้เราฟรีนะฮะมีผลไม้ด้วยหนึ่งร้อยลูกทุกสีแล้วก็มีปีกระดับสิบสองจัดแจกมาฟรีนะครับอุปกรณ์แรกเริ่มต้นขั้นเจ็ดบวกสิบห้าให้เราทั้งเซตเลยนะครับมี Magic Crystal วิญญาณดาวกล่องสุ่มเกี่ยวกับของแฟชั่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหีบสุ่มปีกแฟชั่นหีบสุ่มพวกชุดแฟชั่นหรือว่าจะเป็นหีบสุ่มพวกรอยเท้าเครื่องประดับนะฮะมีครบเซตเลยนะครับให้เราฟรีรวมถึงหีบสุ่มฉายาด้วยจัดแจกมาให้เราฟรีเพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถเข้ามาปุ๊บปั้นตัวละครนะฮะในเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลเนี่ยใส่ของแฟชั่นที่เขาแจกให้ฟรีเยอะๆเนี่ยได้เลยแล้วก็พร้อมของแลกเป็นสัตว์ขี่แลกเครื่องประดับแลกพูดถุงช้อปปิ้งจำนวนสามร้อยแล้วก็ทองแท่งไอเทมสำหรับแลกกิจกรรมนะคะหนึ่งร้อยนะครับมีเหรียญแลกชุดมิวมีเหรียญแลกอาวุธนะครับให้เราฟรีด้วยนี่คือรายละเอียดคร่าวๆของจะแจกฟรีในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนนี่จัดเต็มมากนะครับนี่มีพวกตาประทับ อี เอ็กซ์ พี ปีกระดับสิบสองให้เราฟรีด้วยพวก Magic Crystal วิญญาณดาวอะไรพวกนี้ก็เป็นของสำคัญในการปั้นตัวละครแรกเริ่มต้นนะนี่ของแฟชั่นเมื่อเปิดออกมาก็จะได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับนี่เป็นไงล่ะโอ้โห นั่นกันเลยทีเดียวนะครับผมเยอะมากชุดคลาสสิกนะฮะเป็นเครื่องประดับผู้นี้อะไรอ่ะแกนแห่งคุ้มครองของเทพเจ้าว้าวตัวนี้เพิ่มความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสะท้อนด้วยหกร้อยสี่สิบอื้อหือครับเหมือนกับว่าผมใส่หรือว่าเก็บไอเทมนี้ไว้เนี่ยพระเจ้าจะคุ้มครองผม <laughs> ว่าไปนั่นนะครับนี่คือของจะแจกฟรีนะครับมีพูดสองตัวนะครับจะมีปีศาจเงานะครับแล้วก็จะเป็นสัตว์เทพพยัคฆ์ขาวให้เราฟรีนะครับของจะแจกฟรี MU OriginWAR มีประมาณนี้ของแฟชั่นต่างๆเลือกใส่ได้เลยนะครับส่วนรายละเอียดกิจกรรมในคามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรายละเอียดกิจกรรมในคาเซิร์ฟนี้มีจัดแจกฟรีต้อนรับเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยนะครับนี่สามารถรับฟรีได้เป็นพวกทองนะครับหรือว่าจะเป็นการแลกฉายา วี ไอ พี นะครับรวมถึงของแลกแฟชั่นต่างๆให้เราฟรีนี่เป็นไงล่ะมีของแลก login ไม่ใช่เด็กมีเทศกาล login <laughs> นี่ครับผมทุกคนดูเทศกาล login เป็นคริสตัลต่างๆกล่องสุ่มนะฮะเยอะมากเลยกดรับไปเลยครับวันแรกที่เรา login นะครับผมต่อไปก็จะเป็นเทศกาลรวบรวมนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมอีเวนต์นะฮะให้เราร่วมสนุกนะครับแลกเป็นพวกของอัปเกรดตัวนะครับเป็นพวก อี เอ็กซ์ พี บ้างของอัปเกรดหลายๆฟังก์ชันรวบรวมอยู่ในนี้รวมถึงตาสัตว์ขี่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นของแลกชุดแฟร์อาวุธแฟร์แล้วก็พูดโหดนะครับมี lucky พูดน้ำแข็งออฟห้าตัวนี้มีดูดซับเข้ามาด้วยนะครับรวมถึง เอส พี เข้ามา สามสิบจุดศูนย์ บวกความเสียท่า สามสิบจุดศูนย์ ด้วยก็เป็นพูดดีในระดับหนึ่งนะครับผมก็สามารถแลกเอามาใช้งานได้เพื่อเพิ่มความโหดให้กับตัวละครนะครับมีแลกของพรีเมียมได้กล่องสุ่มพิมพ์ริพายนะฮะแล้วก็เป็นของแลกแฟชั่นพรีเมียมหรือว่า วี ไอ พี นะครับรวบรวมอยู่ในนี้อาวุธแฟร์รวมถึงระบบแลกยันนะครับยันเซิร์ฟนี้เนี่ยมีความโหดแล้วก็จุดเด่นอยู่ที่ค่า เอส พี นะครับสูงสุดอยู่ที่ขั้น เจ็ดสิบ นะฮะทุกคน เอส พี บวกเข้ามา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมค่าโจมตีอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับใครได้ยันนี้ไปใส่เนี่ยก็ เดินไปไหนมาไหนเนี่ยเพื่อนๆต้องหลีกทางแล้วแหละนะครับ <laughs> คือยันโหดกระโดดยิงขนาดนี้นะฮะโปรโมชั่นเติมเงินทุกวันนะครับจะได้รับเป็นเพชรนะฮะอาวุธทูตสวรรค์จุดเด่นนะครับเติมทุกวันเอาไปเลื่อนขั้นเป็นของโหดได้นะฮะเป็นอาวุธพิเศษเนอะแล้วก็จะเป็นพวกของแลกแฟชั่นนะครับเติมเงินสะสมได้รับเป็นเพชรนะครับแล้วก็ของแลกแฟชั่นซะส่วนใหญ่ของแลกกิจกรรมในขาด้วยนะครับโปรโมชั่นเติมเงินสะสมวันนะครับไฮไลท์อยู่ที่ วันที่ห้านะครับจะได้รับเป็นพูดปีศาจจอมโหดออฟสุดโหดนะฮะออฟห้าดูดซับเพิ่มความเสียหายแล้วก็เพิ่มความเสียหายเข้ามา lucky critical ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตำนานสัตว์ขี่สุซาคุนะครับผมให้เราด้วยในเติมเงินสะสมครบสี่วันนั่นเองนะครับส่วนราชาเติมเงินนะฮะเซิร์ฟนี้เนี่ยจะได้รับของพรีเมียมที่สุดนะครับรวมถึงพูดราชาเฉพาะราชาเท่านั้นที่จะได้จะมีคุณสมบัติพิเศษเข้ามา เอช พี นะครับ เอช พี บวกเสียธาตุเสียธรรมดา ออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ Lucky Critical นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Dark นะฮะ อ่านคำว่า Dark แล้วกันนะครับ มีพวกสัตว์คีมีพวกชุดแฟร์นะครับ เหรียญแรก พวกชุดมิวปีกแฟชั่นนะครับ หรือว่าจะเป็นฉายาไอเทมแรกนะครับ รวมถึงอาวุธแห่งอนาคตนั่นเองนะครับ โปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นพวกทองแท่งนะครับผมคริสตัลต่างๆนะของแรกนะครับ อะไรพวกนี้ได้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นกิจกรรมหอ วี ไอ พี นะครับ นี่สุ่มได้เลยนะฮะ ได้รับเป็นพวกบิตคอยถุงช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ มีแลกชุดแบบ วี ไอ พี นะครับ แลกอาวุธแบบ วี ไอ พี หรือว่าจะเป็นแลกรอยเท้าแบบ วี ไอ พี นะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ เซิร์ฟนี้เขามีการอัปเกรดของมาใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ สามารถติดตามได้นะ ไม่ว่าจะเป็นพวกของแฟชั่นอะไรพวกนี้แหละนะครับ แลกฉายา แลกเป็นพวกปีก วี ไอ พี อะไรพวกนี้นะครับ ปีก วี ไอ พี สอง ปีก วี ไอ พี สาม วี ไอ พี สี่ นะครับ ก็แลกได้นะครับ แลกเป็นชุดแฟชั่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่แลกปีกแฟชั่นหนึ่ง แลกปีกแฟชั่นสองนะครับ แลกชุดป้องกันนะฮะ อะไรพวกนี้นะครับ เอกลักษณ์พิเศษก็คือมีพวกอุปกรณ์พิเศษเข้ามาด้วย แลกได้นะครับ ในระดับขั้น สิบสี่ นะครับ คุณสมบัติติดตัวนี่อยู่ที่คุณสมบัติพื้นฐานนะครับ จะมีพวกเพิ่มความเสียหายเข้ามานะครับ นี่เป็นไง เพิ่มความเสียหาย เพิ่ม เอช พี ดูดซับนะฮะ โจมตีเป็นเลิศนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของอุปกรณ์พวกนี้ ในระดับสูงเนี่ย ระดับขั้น สิบเจ็ด ขึ้นไป สิบห้า อะไรอย่างนี้มีนะครับ แล้วก็รวมถึงอาวุธด้วย อาวุธแฟร์กับอาวุธพิเศษนะครับ โล่พิเศษขั้น สิบห้า นะครับ คุณสมบัติติดตัวเนี่ย มีสะท้อน มี เอส พี บวกเข้ามาป้องกันนะครับ ป้องกัน สี่หมื่น อะ ป้องกันทั้งเวทแล้วก็กายนะครับ ก็สองด้านนะฮะ ยี่สิบ โห ของใหม่เหรอ แต่ว่ารูปอุปกรณ์สวยมากเลยนะทุกคนดู เฮ้ย ใหม่ใหม่ตัวนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเว้ย อัพมาใหม่แน่ๆเลยนะครับ ว้าว สวยมาก เฮ้ย ผมชอบไอ้ตัวนี้มากเลยเว้ย เนี่ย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  ไอ้ตัวเนี้ย โห อย่างเท่อะ เขาบอกว่าคำเตือนระมัดระวังอาวุธนี้จะหาย โปรดเก็บอาวุธไว้ในคลังก่อนทำการแลกอาวุธใหม่ อ๋อ แม่ยังจำเลยนะทุกคนครับ แลกคูดก็มีนะครับผม หรือว่าจะเป็นแลกสัตว์ขี่นะครับ ให้เราร่วมสนุกตัวนี้แลกได้ฟรีสองอัน เพราะว่าเขาแจกมาให้เรานะครับ แลกพวกหีบสุ่มฉายาก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นใช้จ่ายกิจกรรม ราชาใช้จ่ายมอบของขวัญนะครับ ราชามอบของขวัญ แล้วก็ราชารับรางวัลแย่งซื้อบ้าบอส เทศกาลเท่าตัว สวัสดิการต่างๆนะครับ นี่คือรายละเอียดกิจกรรมในคาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ รายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์หรือว่ากิจกรรมในคาลูกเล่นเอกลักษณ์โดดเด่นใน MU OriginWar นี่ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเปิดมายาวนาน นี่คือผมคิดว่าเป็นจุดเด่นในเซิร์ฟแนวนี้นะ เปิดมาแล้วก็รีวิวมันนานมาก ใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟที่แบบเปิดนานๆนะ ผมก็แนะนำเซิร์ฟแนวนี้นะครับ ก็เซิร์ฟนี้ถามว่าแจกหนักไหม ผมว่าแจกหนักนะ แต่ เขามีความสมดุลอยู่อยู่ที่ว่าเพชรเนี่ยมันจะหายากแต่ของแจกเขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ลูกเล่นเขาเนี่ยค่อนข้างเสถียรหลากหลายนะครับ ใครที่ชื่นชอบเซิร์ฟแนวแนวนี้ก็จัดได้เลย MU OriginWAR S ที่ ยี่สิบเก้า ไปติดตามได้เลยเขามีกิจกรรมเยอะมากนะครับ มีกิจกรรมแชร์แจก สาม ล้านเพชร หรือว่าจะเป็นกิจกรรมแจกหลาย ๆ อย่างติดตามได้ข้างล่าง description คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนของ Drop Monster เซิร์ฟแนวนี้ เดี๋ยวนะ ผมว่าจะมาตีบอสนะเออไม่ใช่เดี๋ยวว่าจะมาตี monster แต่ <laughs> เฮ้ย มีบอสเกิดด้วยสี่มุมเมือง อะไรครับเนี่ย มีบอสเกิดด้วยฮัลโหล กิจกรรมบอสเหรอ เขาน่าจะมีกิจกรรมบอสให้เราเว้ยทุกคน แต่ว่าทำไมบอสเยอะจังเลยอือหือไปลูก เดี๋ยวพ่อไปไปฟาร์ม monster นะจุดเดิมของเราดีกว่านะครับ อืม หรือว่าจะเปลี่ยนที่ดี ตรงนี้เราตีบ่อยแล้วอะเดี๋ยวคุณผู้ชมนี่จะเบื่อเอานะครับ พา พูดของผมเนี่ยไปไล่ล่า monster ดีกว่านะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น monster แม่มดนะครับทุกคน ก็ระดับ drop ของไอเทมต่างๆเนี่ยก็วัดกันได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ของ drop เนี่ย ก็ตีแบบ รวมๆนะฮะของ drop ค่อนข้างที่จะในระดับปานกลางถึงเยอะเลยนะครับผมสายฟาร์มฟาร์มของมาขายได้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้หรือว่าจะฟาร์มมาแลกก็ดีปั้นตัวละครก็ได้นะครับ ประมาณนะผมคลิปรีวิวประจำสัปดาห์นะฮะท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจาก channel ผมด้วย ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนับสนุนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอยติดตามใน channel ด้วยนะครับคอเกมเก็บเวลนะฮะห้ามพลาด channel นี้แนะนำเพื่อนๆได้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะผม บ๊ายบายครับ